Hello everyone, welcome back to the channel Thai Auto Fighter Jet วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกระบบอาวุธที่ทรงพลังและน่าสนใจอย่างมากในโลกของ Mega Tank Battle นั่นคือ Type 85 ปืนป้องกันภัยทางอากาศขนาด 23 มิลลิเมตร แบบติดตั้งบนรถบรรทุกซึ่งเป็นอาวุธที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัว พลังการยิงและความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีได้อย่างลงตัวโดยในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายทุกจุดสำคัญแบบละเอียด เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมระบบนี้จึงโดดเด่นทั้งในแง่แรงบันดาลใจจากโลกความจริงและในเกม Mega Tank Battle ในส่วนของภายนอก Type 85 23 มิลลิเมตร ให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งดุดันและพร้อมรบตั้งแต่แรกเห็นตัวรถใช้แชสซีรถบรรทุกทางทหารที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในภูมิประเทศที่สมบุกสมบันตัวถังมีการเสริมเกราะในระดับหนึ่งเพื่อป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด ด้านหลังติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติคู่ขนาด 23 มิลลิเมตร บนแท่นหมุนที่สามารถหมุนและยกเงยได้กว้าง ทำให้สามารถยิงเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลำกล้องปืนมีความยาวและแข็งแรง รองรับการยิงต่อเนื่องเป็นเวลานาน การออกแบบโดยรวมเน้นการใช้งานจริงมากกว่าความสวยงามชิ้นส่วนกลไกหลายส่วนถูกเปิดเผยเพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงในสนามรบ ล้อยางขนาดใหญ่แบบออฟโรดช่วยให้รถเคลื่อนที่ได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว และใน Mega Tank Battle รูปลักษณ์ภายนอกนี้ช่วยสื่อบทบาทของมันได้อย่างชัดเจนในฐานะอาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่เร็ว เมื่อมองเข้ามาที่ภายในจะเห็นได้ชัดว่า Type 85 เน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความสะดวกสบาย ห้องโดยสารมีขนาดกระทัดรัดออกแบบมาเพื่อรองรับคนขับและพลประจำปืนแผงหน้าปัดเรียบง่ายแสดงข้อมูลสำคัญอย่างสถานะเครื่องยนต์ ระดับเชื้อเพลิงและระบบพื้นฐานต่างๆ มีอุปกรณ์สื่อสารสำหรับประสานงานกับหน่วยอื่นๆ ในสนามรบส่วนพื้นที่ควบคุมปืนด้านหลังคือหัวใจหลักของระบบ ประกอบด้วยอุปกรณ์เล็งแบบกลไกและแบบออปติคัล คันควบคุมการหมุนและการยิงที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วได้ใน Mega Tank Battle ภายในถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบพื้นที่ปฏิบัติงานที่จริงจัง ทุกปุ่มและคันโยกมีหน้าที่ชัดเจน เพิ่มความสมจริงและอารมณ์ร่วมในการรบ ด้านสมรรถนะการทำงาน Type 85 23 มิลลิเมตร โดดเด่นอย่างมากเครื่องยนต์ดีเซลที่เชื่อถือได้ให้กำลังเพียงพอสำหรับการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เหมาะกับยุทธวิธีแบบยิงแล้วเคลื่อนที่ เปลี่ยนตำแหน่งได้ไวเพื่อลดความเสี่ยงจากการตอบโต้ ปืนคู่ขนาด 23 มิลลิเมตร มีอัตราการยิงสูงสามารถสร้างม่านกระสุนหนาแน่นมีประสิทธิภาพต่ออากาศยานที่บินต่ำ เฮลิคอปเตอร์โดรนรวมถึงเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีเกราะเบา ใน Mega Tank Battle สิ่งนี้ทำให้ Type 85 เป็นอาวุธอเนกประสงค์สามารถเปลี่ยนบทบาทจากป้องกันทางอากาศไปเป็นสนับสนุนภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในเรื่องความปลอดภัย Type 85 มีระบบที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ห้องโดยสารเสริมเกราะช่วยป้องกันลูกเรือจากอาวุธเบา แท่นปืนแบบเปิดต้องอาศัยการวางตำแหน่งและการรับรู้สถานการณ์ที่ดี ระบบเครื่องยนต์อาจมีระบบป้องกันอัคคีภัยเพื่อลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ ความเรียบง่ายของระบบกลไกยังช่วยลดโอกาสการขัดข้องในสนามรบ ใน Mega Tank Battle คุณลักษณะด้านความปลอดภัยเหล่านี้ถูกปรับสมดุลให้ผู้เล่นต้องใช้ทักษะและการวางแผน ไม่สามารถบุกตรงๆได้โดยไม่คิด จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของ Type 85 คือความคุ้มค่าและความยืดหยุ่น เมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบใช้ขีปนาวุธที่มีราคาแพง Type 85 ใช้กระสุนที่หาได้ง่ายและเทคโนโลยีที่พิสูจน์แล้วทำให้ดูแลรักษาง่ายและสามารถประจำการได้จำนวนมาก รูปแบบการติดตั้งบนรถบรรทุกช่วยให้เคลื่อนย้ายเร็ว เหมาะกับการคุ้มกันขบวนรถหรือหน่วยรบแนวหน้า ใน Mega Tank Battle ความพิเศษนี้ทำให้มันรองรับสไตล์การเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายตั้งรับคุ้มกันหรือบุกเชิงรุก อีกหนึ่งข้อได้เปรียบคือผลทางจิตวิทยา เสียงและภาพของปืน 23 มิลลิเมตร คู่ที่ยิงต่อเนื่องสามารถสร้างแรงกดดันให้ศัตรูทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน แม้ยังไม่โดนเป้าหมายโดยตรงในเกม Mega Tank Battle สิ่งนี้ช่วยควบคุมพื้นที่บังคับให้ศัตรูต้องถอยหรือเปลี่ยนตำแหน่ง ในด้านราคา Type 85 23 มิลลิเมตร ถือว่ามีต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ ราคาจริงอาจแตกต่างกันตามยุคและการปรับแต่ง แต่โดยรวมถูกกว่าระบบขีปนาวุธมาก ความคุ้มค่านี้ทำให้มันถูกใช้อย่างแพร่หลายในหลายประเทศ และใน Mega Tank Battle ก็สะท้อนออกมาเป็นค่าพลังที่สมดุล ได้ประสิทธิภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้ การปรากฏตัวของ Type 85 ใน Mega Tank Battle ยังช่วยเพิ่มมิติด้านประวัติศาสตร์และยุทธวิธี แสดงให้เห็นว่าอาวุธที่ไม่ได้ล้ำสมัยที่สุดก็ยังมีบทบาทสำคัญในสนามรบ หากใช้อย่างถูกวิธี สรุปแล้ว Type 85 23 มิลลิเมตร ปืนป้องกันภัยทางอากาศแบบติดตั้งบนรถบรรทุกใน Mega Tank Battle เป็นอาวุธที่ทรงพลังคล่องตัวและคุ้มค่าภายนอกแข็งแกร่งภายในใช้งานจริงสมรรถนะสูงระบบความปลอดภัยเหมาะสมและมีเอกลักษณ์ด้านความยืดหยุ่น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ชอบบทบาทสนับสนุนและการควบคุมสนามรบ ไม่ว่าจะใช้ป้องกันทางอากาศหรือกดดันศัตรูภาคพื้นดิน Type 85 ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าอาวุธคลาสสิกยังคงมีที่ยืนในสนามรบยุคใหม่ และถ้าคุณชอบการรีวิวแบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Thai Auto Fighter Jet เพื่อรับชมคอนเทนต์ Mega Tank Battle เพิ่มเติมในครั้งต่อไป